เคล็ดลับในการทำน้ำใบเตยสดให้สีออกมาสวยแล้วก็ใส่ขวดให้เป็น two-tone แบบนี้นะครับ แบบนี้ยังไม่ค่อยเห็นใครทำเลยครับทุกคนพร้อมเคล็ดลับการต้มน้ำใบเตยนะครับ ต้มยังไงให้ยังคงความหอมของน้ำใบเตยไว้นะครับ บอกเลยว่าสูตรนี้หอมติดปากอร่อยมากเลยครับทุกคนก่อนที่จะไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับพี่บิ๊กคนนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในการทำน้ำใบเตยเข้มข้นก่อนเลยนะครับผมใช้ใบเตยหอมนะครับย้ำว่าใบเตยหอม สิบห้า ใบ ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่ลงไปในโถเครื่องปั่นเลยครับ ใส่น้ำสะอาดลงไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า มิลลิลิตรครับผมนำไปปั่นให้ใบเตยละเอียดนะครับ แล้วบีบเอาน้ำใบเตยเข้มข้นออกมา แล้วก็พักไปก่อนครับผม ต่อมาเรามาทำวุ้นใบเตยกันนะครับใส่น้ำสะอาดลงไป หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรครับผม ถามกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับว่าพี่บิ๊กใช้ผงวุ้นของอะไรนะครับ ทุกคลิปพี่บิ๊กใช้ผงวุ้นของนางเงือกซองนี้เลย ใช้เป็นประจำเลยนะครับผม เพราะว่าเซ็ตตัวดีแล้วก็ละลายง่ายมากเลยครับผม ใส่ลงไปช้อนโต๊ะครึ่งนะครับ คนให้ผงวุ้นตกลงไปข้างล่าง พักไว้ สิบห้า นาที เมื่อครบเวลาแล้วก็นำมาต้มด้วยไฟกลางนะครับ ในการต้มเนี่ยอย่าลืมหมั่นคนนะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่คนเนี่ยจะทำให้ผงวุ้นติดก้นหม้อแล้วก็ไหม้ได้ครับ คนจนกว่าส่วนผสมเดือดจัดแล้วก็วุ้นละลายตัวดีเลยนะครับผม จากนั้นปิดเตายกลงมาข้างล่างครับ ใส่น้ำตาลทรายขาวลงไป สิบสอง ช้อนโต๊ะครับผม คนให้น้ำตาลทรายละลายดีเลยนะครับและก็ทยอยใส่น้ำใบเตยเข้มข้นที่เราปั่นไว้ทีแรกนะครับ สูตรวันนี้พี่บิ๊กใส่ไปทั้งหมด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรครับผม ใครอยากได้เข้มกว่านี้ก็เพิ่มได้นะครับ คนให้ส่วนผสมเข้ากันแล้วก็พักไว้ให้พออุ่นตัวครับผม จากนั้นก็นำมาเทใส่ขวดประมาณ ห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ เทให้ครบแล้วก็พักไว้ให้วุ้นเซ็ตตัวดีเลยนะครับต่อมาเรามาทำน้ำใบเตยกันครับผม พี่บิ๊กใช้เป็นใบเตยหอมทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะครับ แล้วก็ขยำให้กลิ่นใบเตยออกมานะครับ จากนั้นก็ใส่ลงไปในหม้อได้เลย ใส่น้ำสะอาดลงไป สองพันห้าร้อย มิลลิลิตรครับผม ปิดฝาหม้อไว้นะครับต้มจนกว่าน้ำใบเตยจะเดือดครับ เมื่อเดือดแล้วก็เปิดฝาหม้อออกมาแล้วครับ แล้วก็กดกดใบเตยลงไปนะครับผม จากนั้นต้มต่อเป็นเวลา ห้า นาทีครับ อย่าลืมปิดฝาหม้อนะครับ ทุกคนการปิดฝาหม้อไว้เนี่ยจะทำให้ความหอมของใบเตยไม่ระเหยไปนะครับ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะครับผมเมื่อครบเวลาแล้วก็ปิดเตาลงได้เลยนะครับ นำใบเตยออกมาแล้วก็ช้อนเศษเล็กๆออกมานะครับ พี่บิ๊กจะใส่เกลือป่นลงไปนะครับ หนึ่งส่วนสี่ช้อนชา เพื่อให้คนกินเนี่ยได้ชุ่มคอเพิ่มไปด้วยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว สิบเจ็ด ช้อนโต๊ะครับผม สูตรนี้เป็นสูตรพร้อมดื่มนะครับ ใครอยากได้เทใส่น้ำแข็ง ให้เพิ่มน้ำตาลทรายเข้าไปได้เลยครับ แล้วก็ใส่น้ำใบเตยเข้มข้นที่เราทำไว้ก่อนหน้านะครับ อีก สามสิบ มิลลิลิตรครับผม คนให้ทุกอย่างเข้ากันดีเลยนะครับ พักไว้ให้เย็นตัว ย้ำนะครับว่าให้เย็นตัวเลยนะครับผม เมื่อวุ้นใบเตยของเราเซตตัวดีแล้วก็นำน้ำใบเตยที่เย็นตัวแล้วนะครับ กรอกลงไปให้ครบทุกขวดเลยครับ แล้วก็ปิดฝานะครับทุกคน นี่ก็จะได้แล้วนะครับ น้ำใบเตยสดๆแบบนี้เลยนะครับ ทูโทนสีสวยมากเลยครับทุกคน สีไม่ได้เข้มจนเกินไปนะครับ แล้วก็ยังคงความเป็นธรรมชาติไว้ด้วยนะครับให้แช่ตู้เย็นให้เย็นตัวก่อนนะครับ ค่อยนำมากินนะครับ พี่บิ๊กบอกเลยว่าอร่อยมากเลยครับทุกคน แล้วก็หอมติดปากเลยนะครับ สูตรนี้ เวลาจะกินเนี่ยก็ใช้หลอดเสียบลงไปนะครับ ให้วุ้นใบเตยแตกตัวนะครับ แล้วก็ดูดขึ้นไปเนี่ยลงตัวอร่อยมากเลยครับทุกคน หอมใบเตยติดปากมากเลยครับทุกคน ใครอยากจะนำมาเทใส่น้ำแข็งก็ได้เช่นกันนะครับ แต่รสชาติความหวานก็จะลดลงไปอีกนะครับผม อร่อยแบบนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปจัดผงวุ้นนางเงือกมาทำแบบพี่บิ๊กได้เลยนะครับ เมนูวุ้นเนี่ยพี่บิ๊กใช้ผงวุ้นนางเงือกทุกคลิปเลยครับผม